สนับสนุน tvmunk Official ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราต้องการกำลังใจทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
บอร์ดเกมไนท์ไลฟ์
เดี๋ยววันนี้มีนางฟ้าขาไลฟ์มานะครับ ก็เดี๋ยวให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
ครับ ก็สวัสดีค่ะออฟแอปแซบเวอร์นะคะ ออฟแอปค่ะ นิชาภาค่ะ
ฉายานี้ได้มายังไงครับเนี่ย
ก็เวลาเล่นเกมแล้วก็ชอบบัฟคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบบัฟด้วยคำแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้ฉายานี้มา
ขอลองฟังสักประโยคนึงได้ไหมฮะ แซ่บๆจัดมาให้หน่อย
อุ้ยตายแล้ว
โอเค โอเคพี่ออฟแอปผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่หรอกเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้เล่นไงอารมณ์มันยังไม่มา
ใช่ไง เดี๋ยวจะมาเจอกันในเกมนี้
ใช่ครับผม
เกมนี้มันเกมอะไรครับเนี่ยคุณชัยยุทธ
และเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็คือเกม Pick a Dog
หมากูอยู่ไหน Pig a หมู หนูอะแรท แคทอะแมว แล้วเธอยังไง
แฮมแฮมแฮม
เกมนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านมอแดนเกมครับ
โอ้
ร้านมอแดนเกมนี่ไม่ได้มีสาขาเดียวนะ แอมปาร์ค
นั่นไง
ธุรกิจบัณฑิต
เฮ้ย
เพนนารี่มอล
ครับผม
วัชรพล
เอ้ย
คราวนี้วิธีการเล่นนะครับก็คือเริ่มแรกเนี่ยครับเราจะมีการแจกการ์ดนะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดรูปหมา
ใช่ครับ เวลาก่อนใครจะแต่งงานเนี่ยก็จะมีการแจกการ์ดก่อน
อันนั้นการแต่งงาน
ใส่ซองช่วยงานแต่งเลยไหมนะ
โอเคผมไม่กวนแล้วอธิบายแล้วนะจริงจังนะ
โอเค จริงจัง
ดูช่วงขั้นตอนการอธิบายเกมให้ดีครับแล้วคุณจะได้ติดตามเกมนี้อย่างถูกต้อง
ครับผมเริ่มแรกเนี่ยเราจะแจกการ์ดเนี่ยเริ่มต้นคนละ1ใบ
ครับ
นะครับ แล้วเราก็จะเปิดตรงกลางเนี่ย
นะเกมนี้เล่นได้กี่คนสูงสุด
เกมนี้เล่นได้ 1-5 คน
แต่วันนี้เราเล่น4นะ
มันมีกดเล่นคนเดียวได้ด้วย
คนเดียวก็เล่นได้เหรอ
คนเดียวก็เล่นได้ครับ คราวนี้เมื่อแจกเสร็จเราจะเปิดตรงกลางเนี่ยทั้งหมด 30 ใบ
30 ใบ 30 ใบนี่กี่แถว
6 คูณ 5 ครับ สังเกตดูครับ มันจะมีหน้าหมาที่แตกต่างกัน บางตัวสีดำบางตัวสีขาว บางตัวใส่แว่น บางตัวไม่ใส่แว่น บางตัวมี
แขนเดียว
แขนเดียว
ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นแขนหรือเป็นขาดีนะฮะเรียกเป็นแขนแล้วกันบางตัวมีแขนเดียว บางตัวมี2แขน บางตัวถือป๊อปคอร์นบางตัวไม่ถือป๊อปคอร์นโอ้โหอันนี้ถือว่าแบบ
คิดว่ามันมีกี่ลายทั้งหมดเนี่ย
มีทั้งหมดหลายลายครับ
กูรู้ กูอยากรู้จำนวนนี้แน่นอนเพราะกูต้องการอนุมานความน่าจะเป็นในการชนะ
นี่คนเขารู้ว่าวิเคราะห์ยังไงให้มันชนะ
ตอนแรกเนี่ยคิดไว้ว่าถ้าสมมุติมันมี 6 ลายทั้งหมด ผมก็จะเอา 6 ลายเนี่ยมาคูณกันตรงนี้ สมมติมี 300 ใบ 6 50 หาร 30 หารไปก็จะเหลือประมาณ 1 ครั้งครึ่งนิดๆ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมหยิบ <laughs> กูพูดอยู่ กูพูดอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้วิธีการเล่นนะฮะก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราจะมีการ์ดเริ่มต้นเนี่ยคนละ1ใบสังเกตดูครับ อันนี้เป็นหมาตัวใหญ่ สีดำมี2แขน
ครับ
ถือป๊อปคอร์นมีแว่นด้วย
โอ้โหครบเซต
เราจะต้องหาภาพหมาเนี่ย
ครับ
ที่มีความแตกต่างจากภาพที่เราถืออยู่เนี้ยไม่เกิน1อย่าง
ไม่เกิน1อย่าง
ไม่เกิน1อย่างนั่นหมายความว่าถ้าเหมือนเป๊ะได้
ได้
แตกต่าง1อย่างได้ ยกตัวอย่างเช่น
อันไหน
อันนี้
ได้
อันนี้ครับความแตกต่างคือ
ไม่มีเลย
หายไป
แขนหายไปข้างหนึ่งแต่อย่างอื่นยังครบ
อย่างนี้แปลว่าได้
อย่างนี้ได้ก็เก็บไว้ และคราวนี้ใบต่อไปที่เราจะเก็บคือเราต้องเทียบจากอันนี้แหละ
ครับ
นะครับเราก็ลองหาดูเช่นใบ
อันนี้เปลี่ยนสี
อันนี้เปลี่ยนสีครับ
ได้
ได้ก็เก็บ
อันนี้หยิบซ้ำได้ไหมอ๋อ
อย่างนี้ก็แตกต่างกันก็คือมี2แขน
เพิ่มแขนขึ้นมาอีกหนึ่ง
อันนี้ได้เหมือนกัน
อย่างนี้
อันนู้น
อันนี้อีกสักอันหนึ่งอันนี้
ไม่มี
ไม่มีป๊อปคอร์นแต่อย่างอื่นเหมือนกันอย่างนี้
ได้
ประมาณนี้
แล้วผมเห็นมีตัวเล็กตัวใหญ่มันได้ไหม
ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับได้เหมือนกันเช่น
สมมติเป็นรูปนี้
เช่นรูปนี้ มีไหนเอ่ย
อันนี้มันตัวเล็ก
นี่อย่างนี้เปลี่ยนไซส์ได้เพราะว่าแตกต่างแค่อย่างเดียวคือเรื่องของไซส์
อ๋อ แต่ไซส์ก็นับเป็นหนึ่งในความแตกต่าง
หนึ่งครับผม
ไซส์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
ยังไงครับ
ไซส์ผมมันจะทำให้เราอ่ะรู้ขนาด
อ๋อ
คุณก็จะเล่นแบบนี้จริงๆหรือ คุณรัชนชัย
ไปว่าเยาวชนดูอยู่
เกือบไปแล้ว
ไม่รู้ความแตกต่าง
เอางี้คราวนี้เมื่อผมให้สัญญาณเริ่มแต่ละคนก็จะต้องพยายามหาภาพแต่ต้องแยกจากตรงกลางที่มีอยู่ตรงนี้ดังนั้นแบบมันต้องเอาละหมาดนิดนึงแล้วหาจนกว่าเราคิดว่ามันจะไม่มีภาพที่เราจะหยิบได้แล้วให้พูดคำว่าทีม full
ทีม full
พอบอกทีม full ก็คือทีมเราเต็มแล้วทุกคนจะต้องหยุดหยิบทันที
โอเค
แล้วคนที่บอกทีม full เนี่ยจะทำการตรวจนะว่า
ถูกต้องหรือเปล่า
full ถูกต้องหรือเปล่านะครับโดยอันแรกเลยคือต้องดูก่อนว่าใบล่าสุดที่หยิบไปเนี่ยมันไม่สามารถ
หาอะไรต่อ
ได้แล้วหรือเปล่าถ้าไม่เจอปุ๊บก็มาตรวจอีกทีนึงว่าถูกต้องหรือไม่ถ้าถูกต้องการ์ดที่เก็บมาทั้งหมดจะเป็นคะแนนแล้วบวกกับอีก1คะแนนคือสามารถหยิบการ์ดตรงกลางนี้นะได้1ใบเป็นคะแนนเพิ่มเป็นโบนัสด้วย ส่วนคนที่เหลือก็ตรวจตามเท่าที่มีถ้าถูกหมดก็ได้ไปแต่ถ้ามีผิดแม้แต่อันใดอันหนึ่ง
ทำยังไง
ไม่ได้คะแนนเลย
ผิดหมดเลย
ถือว่า0คะแนน
ถือว่าสับเพร่า
เราจะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเมื่อจบรอบแรกเราก็จะแจกเนี่ยใหม่คนละ1ใบตรงกลางเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะวางให้เต็ม30ใบเหมือนเดิมแล้วก็จะเล่นต่อ
เล่นจนหมดกองเนี้ยว่างั้นเถอะ
เล่นจนกว่าเมื่อไหร่เล่นจนกว่าเราจะไม่สามารถแจกการเนี้ยให้กับผู้เล่นได้ครบทุกคนแต่ว่าถ้าแจกครบแต่ตรงกลางไม่ครบ
ก็เล่นได้อยู่
ก็ยังเล่นได้อยู่แต่เป็นรอบนั้นเป็นรอบสุดท้าย
โอเค
กติกามีแค่นี้เองใครได้การ์ดเยอะที่สุดก็ชนะไป
ครับ
เกมมีเท่านี้เองง่ายๆ
ก่อนที่เราจะเล่นเกมกันเนี่ย
ครับ
น้องออฟแอปเขาเล่าประสบการณ์ในการเล่นของเพื่อนเขามามันเกมนี้มันมีซีรีส์หลายเกม
ครับผม
มันเป็นซีรีส์ประมาณ 3-4 เกมที่ชื่อคล้ายๆกัน artwork คล้ายๆกัน
ครับ
มี Pick a dog
อ่า
แล้ว pick a pig
Pig
อ่า
แล้วเพื่อนน้องเขาเรียกว่าอะไรนะครับเกม
เฮ้ยแอปไปหยิบ pick a dick ให้หน่อย
ดิกที่แปลว่าขุด
อ่า
ขุดทอง ซาโบทัวไง
อ๋อ
ไฮโฮไฮโฮไฮโฮ
แน่ใจนะว่าจะเล่นแบบนี้
โดนเอาคืน
ผมได้หมดอยู่แล้ว
อ่า
เกมซาโบทัวเนี่ยผมเซียน ต้อยหมวกแดงฮะ มึงเป็นคนไงคือสมองมันคิดไปแล้วว่าเป็นซาโบทัวมันก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้แล้ว
พร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับอ้าว
ปาปาปาดาดา
ปาปาดาตาดาปาปาปาดาปาปาดาดาปาดาปาปา
อุ้ยชับปาฮับ
เล่นยังไงวะเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยอุ้ยไอดีโอไอ้บ้าหยิบอะไรของมือ
โดนแย่งไม่เป็นไรเอา
หยุดหยุดเลยฮะหยุดเลยฮะทุกคนหยุดนะครับ เก็บเลยครับ เอาเก็บขึ้นมือเลยนะฮะ
เสียดายครับผม เหลืออีกนิดเดียวผมง้างปากเหมือนกันแบบกำลังตึกอ้าว ไปแล้ว โดนฟูแล้วเรียบร้อย
อันนี้จะตัวของพี่วัดก่อนนะฮะ
บอกเลยผมหยิบได้น้อยมาก
ดังนั้นรีบตัดก่อน
ครับ
คราวนี้ตรวจใบล่าสุดครับ
ดูก่อน
ใบล่าสุดตอนนี้คือเป็นหมาสีดำถือป๊อปคอร์นสองมือนะฮะ อันนี้ตรวจดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะฮะ ไม่มีที่ต้องหยิบต่อนะ ดังนั้นตรงนี้ผ่านไป
เอ้ย
แต่ตอนนี้หยิบถูกหรือเปล่า
อ่า
ต้องมาไล่ทีละอันนะฮะ
เชิญครับ
อันนี้นะครับ เปิดออกมา ปึ้งเพิ่มแว่นนะ ได้ครับ
เพิ่มมา
ได้ครับได้นะฮะ ต่อไป
ปุ๊บ
ปึ้งป๊อปคอร์นหายได้ครับได้ครับ ต่อไป ปึ้งแขนหายได้ครับได้ ต่อไปเอ้าหมดครับ
มีแค่นี้
อย่างนี้ได้ 4 คะแนน แต่ได้โบนัสเนื่องจากว่าเป็นคนพูดทีมฟูครับ หยิบไปได้หนึ่งอันเป็นคะแนนอะไรก็ได้หยิบไปเลยครับ
โอเคครับ ผมบอกเลยผมเป็นคนแรกที่ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
อันนี้ตรวจนะครับ อันนี้ของพี่ออฟแอปนะครับ
ครับ
เริ่มแรก
เดี๋ยวคนอื่นก็ได้เหมือนกันเหรอ
ได้เหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้โบนัสพิเศษ
เผลอๆอาจจะเยอะกว่าที่พี่หยิบ
ใช่อาจจะเยอะกว่าด้วยก็ได้ อันนี้จะเป็นสีขาวใส่แว่นแขนเดียวถือป๊อปคอร์นเป็น
พิษ
เป็นปึ้ง
พิษ
อันนี้เหมือนเป๊ะได้ครับ
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะได้นะ เหมือนเป๊ะได้นะครับ ต่อไปครับ ปึ้งขนาดใหญ่ขึ้นถูกต้องนะครับ ต่อไป
เปิด
ปึ้งเปลี่ยนสีครับเป็นสีดำได้ครับผม
ได้หมดได้หมด
แดดตอนไหน
ลุ้นยิ่งกว่าหวยอีกอะ
ต่อไปครับปึ้ง
เหมือน
กันได้ครับ และหมดแล้วครับ ได้ไป 5 คะแนนฮะ
เท่ากัน
เทคนิคก็ดูค่ะว่าแบบพยายามหยิบไซส์เท่ากันก่อนแต่ต่างหนึ่งแล้วค่อยถ้าไม่ได้จริงๆค่อยเปลี่ยนไซส์อะไรเงี้ยกลัวผิด
ต่อไปครับพี่คังครับพี่คัง อันนี้ครับเป็นหมาสีดำ
สองแขน
สองแขน
ใส่แว่น
ใส่แว่นถือป๊อปคอร์นตัวเล็กนะครับเปิดออกมาปึ้งเหมือนเป๊ะได้ครับต่อไปครับปึ้งแขนหายข้างหนึ่งฮะได้ครับ อ้าวหมดครับอ้าว
โอ้ยกระหลวกกระจอก
แต่อย่างน้อยก็ยังได้คะแนน ต่อไปครับดีโอครับ
บ้าบอ
อย่างหนา
อย่างหนาย่อมได้เปรียบ
ผมมันเป็นสายกินพิซซ่าหน้าหนานุ่ม มันคือมองแบบแวบเดียว มองแบบสายฟ้าแลบมองฟับเก็บฟึบมองฮึบเก็บฮับ
แต่ถ้าผิดหายหมดนะฮะ
เออ
เริ่มแรกอันนี้นะครับเป็นหมาตัวใหญ่ขาวแว่นดำป๊อปคอร์นสอง
แขน
แขนนะฮะ
เซตนี่ครบ
ครบเซตเลยนะฮะเป็นปึ้งแว่นหายได้ครับ
หนึ่งมาสอง
ต่อไปครับ ปึ้งกลับมาใส่แว่นครับได้ครับ
นี่ปูโผ
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวใส่
ปึ้งป๊อปคอร์นหาย
ไหนวะ
น่าจะกินหมดแล้ว
ไอ้นี่ได้แล้วแหละ เจอสนุกแล้วแหละ
ปึ้ง
เอ้าไม่แล้ว
ซื้อถุงใหม่มา
ผมว่าผมนั่งดูพี่เลย ผมรอชมเลยอ่ะเล่นยังไงต่อ
เสร็จ
ปึ้ง
อ้าว
ยอดเหรอ
ชอบชอบชอบ
ดูดิจะมีอะไร
เฮ้ยสนุกดี
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ้ง
อุ้ย
เท่าเดิม
เจอฝาแฝ
ทำไมมึงเก่งจังวะ
ด
ปึ้งป๊อปคอร์นหาย
หายแล้วทุกคนหายแล้วโอ้ยตายแล้ว
ผิดตอนให้มันผิดเชียร์
ปึ้งแขนหาย
เฮ้ยไปไหนครั้งหนึ่ง
แขนด้วน
อ่ะต่อไปปึ้งป๊อปคอร์นอ่ะมาอีกแล้ว
ทำมึงเล่นมึงเด็กกูเหนื่อยแล้ว
ต่อไป
ตอนเสร็จปุ๊บ
ปึ้ง
อ้ายหายไปแล้ว
โอเคได้อยู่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 
ผมลองบ้างผมลองบ้างเปิดต่อไป
ปึ้ง
โอ้แต่มันเหมือนกันเลยอ่ะ
ต่อไป
หมดแล้ว
หมดแล้วครับโอ้โหดีโอได้หมดนี่เลย
อยากจะเทียบไซส์จังเลย
ใครได้น้อยสุดคนนั้นชนะใช่ไหม
มาสุดสิ
อันนี้ผมชนะเลยเกมเนี้ยผมได้
คราวนี้ทุกคนเนื่องจากถูกหมดก็เก็บคะแนนไป อันนี้แยกออกไปเลยครับแยกไปเลยไปเลยเรารอนับท้ายเกมนะครับคราวนี้ก็จะแจกใหม่ฮะแจกใหม่คนละใบครับ คราวนี้เปิดต่อให้ครบ 30 นะฮะมาแล้วครบ 30 แล้ว
ครับ
ยังไงยัง
ตี
แหม อ่ะพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
รอบนี้
ผมมาพร้อมถามคนนั้นดีกว่า ถามคุณคังดีกว่า
เมื่อกี้ผมแบบว่ามันมองทางนี้มันแบบว่าสายตามยังไม่ชินไง มันหันหน้าไปทางนั้นถ้ามันหันหน้ามาทางนี้ผมถนัด
แต่ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
เริ่มชินแล้ว
พร้อมนะ
ดีโอไม่ได้
ไม่ได้รับประทานแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
มา
มันจะฮามากถ้าแบบเปิดมาปุ๊บแล้วบอกทีมฟูเลยนะฮะ
ก็จะพีคไปนะ
พร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊ม
ปาดำปั๊มปั๊มมันลำปั๊ม
เฮ้ย
ปั๊ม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 
ไม่มี
เดี๋ยว
พี่อย่าทำร้ายแขก
พี่เจ้าครับ
พี่เขาก็ไม่เว้น
ลำปั๊มปั๊มปั๊มไอ้ยะไอ้ยะอับบะชะเมยะโห เฮ้ย
เ
ฮ้ย
หยุดหยุด
บ้าบอ
ทีมฟูแล้วครับ
เดี๋ยวนะ ผมอยู่อย่างนี้ยังไม่เข้ามือนี่นับไหม
อ้าวผิด
ไม่นับไม่นับ
คืนนะคืนนะคืนนะคืนเลยครับ
คืนเหรอ อ้าวคืนเข้าไป
คืนเข้าไป
ไม่ได้เก็บถือว่าคืนนะฮะคราวนี้มาตรวจกันนะฮะ
ผิดอ่ะ
อ้าว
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 อ้าวผิดตรงไหนครับ
เพราะว่า อันนี้คือ
มีป๊อปคอร์น
แต่ว่ายังเก็บได้อีก
ไม่มี
เอ้า
อย่างนี้ไม่ต้องตรวจครับทิ้งเลยครับผม
ทิ้ง
ไปเลย
อันนี้ถือว่า
ป้าดำปั๊มปั๊มป้าดำปั๊ม
ปั๊มละปั๊มปั๊มปั๊ม
ไอ้ยะ
ป้าดำปั๊มปั๊ม
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างนี้เรียกว่า
บงบงบง
บงบง
บงบงบงเขาเรียกว่าล้มแล้วผิดพลาด
เรียกว่าบ้ง เออ
ยังไม่หยิบอะไรขึ้นมา
เอา
โชว์ก่อนให้เด็กมันดู
คราวนี้มาดู
ว่าคนที่
คุยไปเลยคุยไปเลย
เคยล้มและผิดพลาดเมื่อกี้ผมหยิบได้3ถือว่าน้อยที่สุด
คุยไปเลย
ครับ
ผมกลับมาแล้วตานี้
นี่เยอะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
ผมหนา ผมหนา
ผมหนา
บาง
เฮ้อ
อันเนี้ยหัวบางหัวล้านเนี่ย
แต่อันเนี้ยหนา
หนา
เรามาดูกันดีกว่าอันนี้ ตัวเล็กสีดำ
ป๊อปคอร์น
มีป๊อปคอร์นแขนเดียว
ไม่ใส่แว่น
ไม่ใส่แว่นใบแรกครับปึ้ง
ปั๊บ
ใส่แว่น
ใส่แว่น
ได้
ผิดให้ลั่นกระบาลเลย คนละหนึ่งมือเลย
ต่อไป
เอาเรียกผู้ชมผู้ช่วยข้างหลังมาให้หมด
ปึ้ง
ไอ้
ตัวใหญ่ได้อยู่
ใหญ่ได้ไงวะโอ้ยตายแล้ว
บ้าบอ
ต่อไปปึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ถือว่าผิดพลาดในครั้งแรกตอนนั้นมั่นใจมากจริงๆเอาโชว์ว่าเราล้มปุ๊บผิดพลาดเราปุ๊บขึ้นมาแบบฉายแสงเป็นนกฟินิกซ์เลย
เดี๋ยว
ชี้ให้คนดูก็เห็นหน่อยแว่นตาก็ไม่ใส่แล้วมือมาทำไมอีกมือนึง
เตรียมก่อนเตรียมก่อน
นี่ไง2 จุด
อย่างนี้เรียกบง
บงเลย
เมื่อกี้กูพูดไวเลยนะลืมผิดให้ลั่นกระบาลเลยผิดให้ลั่นกระบาลเลยผิดให้ลั่นกระบาลเลย
ถ้าบ้งอย่างนี้ต้องโดนบ้าง
แม่บงเสร็จบ้างปั๊บเปรี้ยง
เตรียมก่อนเตรียมก่อน
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
อ่ะต่อแถวกันมาเลยด้วยข้างหลังด้วยน่ะทีมงานอ่ะ
ทดไว้ก่อนเพราะว่าเล่นไปเดี๋ยวมีอีก
ได้
เอาของพี่วัดก่อน
ผมไม่สัญญาอะไรทั้งนั้น ผมก็กลัวบ้งเหมือนกัน
เพราะว่าบ้งไปสองแล้ว
ใช่ น่ากลัวเหมือนกัน
อันนี้ตัวเล็กสองแขนนะ
อันนี้
มัฟเข้าให้
ครับถือป๊อปคอร์นไม่ใส่แว่นครับสีดำ
เป็น โอ้ยเอ้ยปึ้งอ้าวเหมือนเป๊ะได้
อ้าวเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
สบายใจ
ต่อไปปึ้งแขนหาย
แขนหายไปข้างหนึ่ง
ถือว่าได้
ต่อไป
เปิดมา
ปึ้ง
เอ้ยป๊อปคอร์นอ่ะป๊อปคอร์นอ่ะ
เริ่มหายไปทีละอย่างสองอย่าง
หรือถ้าเปิดมาไม่เจอหมาดิ
ไม่มีแขนไม่หายนะครับแขนหายข้างหายเลยนะ
เป็นเฮ้ย
ตัวใหญ่
ปึ้ง
ตัวใหญ่
ของตัวขยายตัวเดี๋ยวหดเดี๋ยวขยาย
เฮ้ย
ตัวใหญ่เหมือนกันตัวใหญ่เหมือนกันมีแขน
ปึ้ง หมดแล้วเอาไปเลย
โอเค
อ่ะต่อไปดีโอครับ
ปั๊บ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 
โอ้โห
หนาเช่นเคยผมบอกเลยถ้าเกิดว่าผมบ้งนะ
ผม
ผมขอโทษ
โอ้นึกว่าจะแน่
ไอ้นี่เห็นพี่ผิดพลาดและเรียนรู้ เรียกว่าเรียนรู้
ไม่ลงแล้ว มาดูกัน
นี่ตัวใหญ่นะฮะสีขาวแขนเดียวนะฮะ
ไม่ถือป๊อปคอร์นไม่ใส่แว่นครับ
เป็นปึ้งอ้าวตัวเล็ก
หดได้ไงวะ
เป็นปึ้ง
แขนงอกขึ้นมา
เป็นปึ้ง
ป๊อปคอร์น
เป็นปึ้ง
ตัวใหญ่
ปึ้ง
เหมือน
แขนหายแขนหายอ๋อเป็นปึ้ง
แว่นมา
โอ้โหหมดแล้วครับเอาไปหมดเลย
ขอบคุณครับผม
โอ้โหโอ้โหดมากเลย
วางเพิ่ม
อันนี้จัดไว้ก่อน
ล้นให้เลยใช่ไหม
ล้นไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวนะเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งไหมเราลืมแจกกัปตันไหม
ที่จริงอันนี้ที่จริงต้องแจกก่อนนะแต่ว่านี่ที่จริงยังพออยู่
อ๋อได้อยู่
ความจริงถ้าตามกฎจริงคือต้องแจกก่อนแล้วถึงค่อยเปิด
โอเค
และอันนี้ก็จะไม่มีใครได้โบนัสด้วย
รอบนี้ไม่มีใครได้โบนัสครับเพราะว่า
คนบ้งครับ
ขาน
คนขานบ้งครับ
โอเค
คราวนี้
ผมอยากพูดคำนี้บ้างทีมฟูนะ
อ่ะพูดเลยครับ
ทีมฟู
โอเคจบครับมาตรวจเลย
ผมอยากพูดในเกม
อ๋อ
ว่าผมรวดเร็วมาก
เริ่มครับ
ปั๊บจับปั๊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 บ
ดึมดึมดาดึมดึมดึมดาดาดึมดึมดึมอายะอายะปะเปะอะอะเฮ้ยฮ่าเฮ้ยฮะอาจจะมาเฮอาซาเดเฮเฮโยละมะโมสมเมโมมาทีมฟู
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ถึง
ก็ทีมฟูก็คือทีมฟูผมบอกแล้วว่าผมอยากทีมฟูแล้วผมก็ได้ทีมฟู
พี่คังครับ
จัดไป ดูก่อนมีไหม
อันนี้นะ
ตัวใหญ่ใส่แว่นสีขาวแขนเดียว
ไม่มีนะปึ้ง
ไอ้ยะ
ป๊อปคอร์นหายไปหวา
ต่อไปปึ้ง
เหมือนกันเปียบ
ฝาแฝด
ต่อไป ปึ้ง
ไอ้ยะ
แฝดสาม
ต่อไป
ก็
แฝดสี่ไหม
ปึ้ง
ไอ้ยะแว่นหาย
สว่างจ้า
ต่อไปปึ้ง
ไอ้แขนมา
อ้าวหมดแล้วครับได้คะแนนพิเศษด้วยเพราะว่าทำทีมฟูได้โอ้โห
7ใบครับผม
หนานะหนาอยู่นะ
โอ้โหยังหนา
อ่ะเรามาดูกันนะครับปึ้งตัวเล็กครับ
หดตัว
ปึ้งใส่แว่น ต่อไปปึ้งถอดแว่น
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวถอด
ปึ้งเอากลับมาใส่อีกรอบหนึ่งปึ้งเปลี่ยนสี
อันนี้ไปฉีดกูต้ามาตัวขาวเชียว
ปึ้ง
ป๊อปคอร์น
เริ่มหิวแล้ว
ฮะเปิดออกมา
ปึ้งอ้าวอิ่มแล้ว
ว่าแล้วเชียว
ปึ้ง
โอ้ยตัวใหญ่
ก็กิน
เสร็จ
อ้วน
เจริญเติบโต ครับผม
ปึ้งเหมือนเป๊ะโอเคหมดแล้วครับได้หมดเลย
พี่ก่อนไหมพี่น้อย
รอบนี้น้อยนะ
ครับผม
ครับ
นะครับอันนี้ถือป๊อปคอร์นนะฮะออกมาเป็นปึ้งอ้าวแขนเพิ่มได้นะครับ ปึ้งป๊อปคอร์นหายกินหมดแล้ว
ป๊อปคอร์นหาย แล้วก็
ปึ้งตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ไปขี้มา ปึ้ง
ตัวใหญ่
พองลม
แล้วก็
หมดแล้วครับ
โอเค
เอาไปหมดเลยอ่ะดี
อ่ะเชิญ
ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยว
เชิญตรวจครับอาจารย์
นี่เท่ากับกูเล่น3รอบเลยเนี่ย
ก็ดูดิเหลือหน้าตักกันอยู่3ใบเองเนี่ยตรงเนี้ยจาก30ว่ะ
คราวนี้เริ่มแรกนะครับอันนี้ตัวเล็กนี่อย่างนี้นะเป็น
อ่าฮะ
ปึ้งใส่แว่นได้นะครับ
อ่ะ ถูกครับผม
ต่อไปปึ้งเดี๋ยว
เฮ้ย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 เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย ว เดี๋ยว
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 บ้อง
อะไรเนี่ย
บ้อง
โอ้ยตายแล
อย่างนี้เรียก
้ว
ติงตาลาลิงตาลาลิงติงติง
โบ ตาลิงตาลิง
ติงหุ้ย
เฮ้ย
ฮ่าเฮ้ยอ้าวเหตุ
เหวอดิครับผม
ปืน
เก็บเลย
อดครับอด
โอ้ยเสียดาย
อันนี้บอกไว้เลยการ์ดเท่าที่ดูตอนนี้ไม่น่าจะพ้นรอบหน้า
ครับ
รอบต่อไปรอบสุดท้ายแน่นอนเดี๋ยวเปิดเลยอันนี้เปิดจากเท่าที่เหลือเลยแต่ตอนนี้ตรงกลางเหลือ13ใบเพราะหมดแล้วรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ
ได้แล้ว ครับ
ครับผม
ดังนั้นรอบนี้เร็วแน่นอนพร้อมแล้วนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ
สัญญาเด็กคังสัญญาบอกพูดกับคนดูเลยว่าผมจะเก็บทั้งหมดให้ดูครับอย่างเงี้ยพูดได้ไหม
ก็มึงเล่นกับ4คนเนี่ย เปิดปุ๊บมันก็หยิบกันละแล้วกูจะเก็บหมดได้อย่างไร
พร้อมนะครับ
อ่ะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ปั๊บปะละละ
จำไป
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บ
ไม่ทัน
ปั๊บ
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บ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 โอ้ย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 เจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่เหลือ ทีมฟู
หยุดครับ
ฟูเลยเดี๋ยวคนอื่นได้แต้ม
อ้าวอ้าว
เอาดิ
เอาดิ
สวัสดีโอก่อนเลย
อ่ะเก็บได้ปะล่ะ
ใบเดียวปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บได้ปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
ปกติมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
พลาดแล้วเดียว
ไหน
ไอ้นี่ของใคร
เหมือนกู กูก็พยายามเล็งอยู่ว่ากูจะมีตัวไหนดีวะ
มันไม่เจอเลยเหรอวะ
แต่กูลืม
มันไม่เจอ
อ้าว
ว่าต้องพูดว่าอะไร
อันนี้ไม่มีซ้ำและมาตรวจกันนะฮะ
โอ้โห มึงยังจะเล่นขยี้ไปอีกอ่ะคุณหยิบไปหนึ่งใบเถอะ
อยู่ไปดูไหม
ไม่
ผมให้คุณ
ผมต้องรีบทีมฟูไงไม่งั้นเดี๋ยวพี่เก็บกันเพิ่ม
อ๋อโอเค
อ่ะคุณดูว่า
ของผมตัวของผมด้วย
ตัวนานเลย
โอ้ยตายดีดเป็นแบงค์เลยพวก
บ้าบอ ติง โอเคโอเค
ไป
ไป
โอเค
ผม
อันนี้เอาเยอะอยู่นะ
อ้าวผมแน่นอน
พี่ครั้งเยอะอยู่นะอันนี้นะครับ
เก็บหมดครับ
เป็น
ใหญ่ใส่แว่นแขนหาย
ปึ้ง หาย ปึ้งแว่นหาย ปึ้งแขนกลับมา ปึ้งเอาหายอ้าวหมดแล้วเอาไปเลย
โอเค
สุดท้ายนะครับโอ้โหนี่เยอะอยู่นะเป็นปึ้งเหมือนเป๊ะครับได้นะครับ เอาว่าปึ้งแขนหาย
แล้วก็
ปึ้ง
เหมือน
เหมือนเป๊ะ ปึ้งป๊อปคอร์นหายออกมาปึ้งเหมือนเป๊ะเอ้าแล้วหมดครับอ้าว
ถึงช่วงนับคะแนนแล้ว
และตอนนี้ประกาศเลยนะครับเกมนี้จบเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวนะเริ่มจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ทำไมเร็วจังอะ
อันนี้เรามานับคะแนนกันดีกว่า
ครับลองวัดกันดูซิว่ามันประมาณ
วางเรียงๆเล่นๆไหม
วาง
มันวางปุ๊บมันก็เห็นเลย วาร์ปเขา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไอ้
เฮ้ย
โต๊ะ
มันเบี้ยวโต๊ะมันเบี้ยวปังเนี่ยเดี๋ยวแบบบัง
เอ้ยสูสีเอ้ยสูสี
สูสีอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ให้นับทีละคนไหมหรือยังไง
เอางี้ไหมนับพร้อมกันแบบ
หนึ่งแบบว่าใครหมดแล้วก็ยังทำมือวุดวุดวุดไป
แล้วแต่
พร้อมนะครับ
พร้อมนะ
ใบที่หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
16 17 18 19 20 21
22
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพี่วัชนะ
พี่วัชนะ
ป้ากูนับกูไปเรื่อย
สรุปเท่าไหร่
สรุปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่า10 กว่า
เอาที่พี่วัดสบายใจแต่เกมนี้ดีโอชนะ
บอกคะแนนหน่อยไหมว่าเท่าไหร่
เท่ากัน
เท่ากัน
เอา
เอาเฮ้ย
ร่วมคู่
เอา
อย่างนี้
ครับผม
ชนะร่วมเลยครับโอ้โห
เราเท่าของผมหรือเปล่าเผื่อเท่ากันจะได้ตบมือด้วยกันแพ้ร่วมแพ้ร่วม
อีกทีเฉพาะคู่นี้นะ
จริงๆถ้าชิงบวยก็พี่วัดกับคังนี่แหละ
มึงอย่าโกงแบบเมื่อกี้นะ
พร้อม
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
16
เฮ้ย
ใบเดียวอ่ะ
ไอใบเดียวนั่นคือใบไหนรู้ป่ะ
ใบไหน
รอบ
อ่ะก็วันนี้โอ้โหสนุกสนานกันมากนะครับสำหรับเกม Pick a Dog
ครับ
อันนี้อย่างที่พี่วัดบอกครับนอกจาก Pick a Dog แล้วเรายังมีเกมPick a Pig
ครับ
แล้วก็มี Pick a Seal
Pick a Seal เก็บแมวน้ำ
นะครับ
กับเก็บหมู
ซึ่งก็เล่นกติกาเหมือนกัน
กติกาเล่นเหมือนกันนะครับหรือถ้าใครอยากจะเอามาเล่นรวมเล่นได้
ได้ด้วยใช่ไหม
เล่นได้ครับอย่างเช่นเอา Pick a Dog กับ Pick a Pig มาเล่นรวมกันมีการเพิ่มกฎอีกนิดนึงก็คือสามารถเอาความแตกต่างของสัตว์ได้เป็นเหมือนแบบความแตกต่างเพิ่มเติม
ใครสนใจอยากเล่นก็ไปที่ร้านโมเดลเกมก็ได้หรืออยากจะซื้อเป็นเจ้าของก็ซื้อผ่านเราก็ได้
ครับผมขอบคุณพี่อ๊อฟมากครับ อย่าลืมนะครับบอร์ดเกมไนท์
เพราะ
ใครๆก็เล่นบอร์ดเกมไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลืมอะไรหรือเปล่า
อะไร
ยังไม่บงพี่คังโป้ยเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเอ้ยกูก็กะจะปล่อยให้มึง
ไม่แน่ใจ
โอ้โห อันนี้ถ้าจำกันได้กับเกม Survive
มังกรจ๋า
หนีข้าทำไม
มาก้มดีๆ
โอ้ยเดี๋ยวไม่ขอบนะ
ไม่ขอบ
หนึ่งสอง
ย่อ
หน่อย
ย่อหน่อย
หนึ่งสอง
test ก่อน test ก่อน
เนี่ย
ผมชอบมากเลย ผมคุ้มแล้ว ผมว่าผมคุ้มแล้ว
ไอเราก็ว่าแล้วทำไมง้างมุมแปลก
เตือนสติมาหน่อย ช่วงนี้มันหลุดบ่อย
ๆ
นอนน้อยหรือยังไงไม่รู้กระตุ้นสมอง
โอเค
ก้มลงมา
โอ้ยกระตุ้นจริงดูสิแดงแป๊ดเลยหนึ่งสอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอหัวไม่เจ็บ
แต่ว่า
แต่วิ่งที่หู เรียบร้อย หัวแตก
ผมก็คิดว่าพูดไปงั้นเดี๋ยวคนดูก็ลืม สุดท้ายคนดูไม่ลืม ผมก็ต้องทำตามสัญญา ครับ